สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านมีขนมเข่งที่ทานไม่หมดนะคะ แม่บ้านก็เลยมาทำขนมนะคะ ขนมเข่งทอด ทำเป็นขนมกะลอจี๊นะคะ แล้วแม่บ้านเอาไปใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ เคล็ดลับจะได้หั่นง่ายนะคะ หรือใครจะนำไปตากแดดให้แห้งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วนำมาหั่นง่ายนะคะ ช่วงเทศกาลไหว้นะคะ ขนมอาจทานไม่หมดนะคะ เก็บสูตรนี้ไว้นะคะ ไว้ทำนะคะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็มีตามนี้เลยนะคะ แม่บ้านจะนำขนมเข่งมาหั่นแบบนี้นะคะ หั่นระวังมือด้วยนะคะ เพราะบางทีจะเหนียวและแข็งนะคะ ต้องระวังมือค่ะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ หั่นจนหมดค่ะ เราจะคั่วงานะคะ งาดำหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ งาขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คั่วพร้อมๆกันเลยนะคะ คั่วให้เขาสุกนะคะ สังเกตก็คือว่าจะมีกลิ่นหอมขึ้นนะคะ แล้วก็สีของงาขาวจะเป็นสีเหลืองค่ะ เสร็จแล้วนำมาบดในครกนะคะ บดเพื่อให้กลิ่นของเขาหอมนะคะ แม่บ้านบดละเอียดนิดนึงนะคะ เวลาทานจะอร่อยค่ะ บดได้ประมาณนี้นะคะ ก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็นำถั่วลิสงนะคะ แม่บ้านใช้ถั่วลิสงคั่วแล้วมาบดนะคะ ซื้อที่เซเว่นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้คั่วก็คั่วก่อนนะคะ ถ้าซื้อแบบเม็ดมานะคะ อันนี้แม่บ้านใช้สะดวกเลยเอาที่คั่วแล้วนะคะ ซื้อแบบซองมานะคะ ตำๆให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ได้ละเอียดความละเอียดประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ ถั่วลิสง งา น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ หอมงาแล้วก็มีความมันของถั่วนะคะ แม่บ้านจะใส่เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เพิ่มความเค็มๆมันๆนะคะ เวลาไปนำไปราดในขนมเข่งที่ทอดนะคะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็นำขนมเข่งลงทอดได้เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ว่าขอบเขาเริ่มเหลืองๆนะคะ เราก็กลับได้เลยค่ะ เพราะว่าขนมเข่งของเราสุกอยู่แล้วนะคะ แค่เราทอดให้เหลืองนิดนึงนะคะ เขาก็จะติดกันนิดหน่อยนะคะ เวลาอยู่ในกระทะก็จะดูนิ่มแล้วก็ติดกัน พอเอาออกไปแล้วเดี๋ยวเวลาแห้งเขาก็กรอบแห้งเลยนะคะ นี่ได้แบบนี้เลยนะคะ เราก็กลับด้านจนหมดเลยนะคะ ถ้าขนมเขาติดกันก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอา เราก็กลับเลย ถ้าติดกันเป็นแพรเราก็กลับแบบไข่เจียวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปตัดเป็นคำๆเป็นชิ้นๆนะคะ เราก็ทอดจนหมดเลยนะคะ แม่บ้านทอดสองกระทะ สองครั้ง ได้แบบนี้เลยนะคะ นำมาตัดเป็นชิ้นนะคะ พอดีคำนะคะ คำเล็กคำใหญ่ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้มาโรยเลยนะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วด้วยค่ะ อืม น่ากินมากๆเลยค่ะ กรอบมากๆ เสียงดัง กรอบกรับแกรบแกรบ เรามาลองชิมกันดูนะคะ อืม ต้องลองนะ กรอบอร่อยมากๆค่ะ กรอบนอกนะคะ นุ่มในค่ะ แล้วก็ทานกับน้ำตาล แล้วก็งาขาวงาดำถั่วมันๆเค็มๆนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ